สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะดาวศุกร์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีมีนส่งผลอย่างไรกับชาวสิงห์บ้างคลิปนี้ก็จะมีการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายนะคะ สำหรับในช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคมจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมีนนะคะได้ตำแหน่งดีมากได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนมรณะของชาวสิงห์นะคะมันมีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่ต้องระวังค่ะนะคะในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะในเรือนมรณะเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ดีก่อนนะคะคือมีเกณฑ์นะคะที่เสน่ห์ของชาวสิงห์เนี่ยนะคะจะทำให้ชาวสิงห์ได้รับในเรื่องของมรดก เงินทองมรดกต่างๆนะคะอาจจะได้มาจากการแต่งงานมั่นหมายกับคู่ครองก็ได้หรือว่าได้รับโดยที่เราไม่ต้องมีคู่ครองก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูรักใคร่เรานะคะและงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของศิลปะอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เกี่ยวกับต่างประเทศน่ะดีมากๆนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เดินทางหรือว่าทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศโดยเฉพาะงานพวกนี้งานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการความสวยความงามต่างๆดีมากๆนะคะในส่วนที่ต้องระวัง นะคือเรื่องของ ความรักในเรื่องความรักเนี่ยนะคะอาจจะระมัดระวังความสัมพันธ์เปราะบางหรือสุขภาพของเราสุขภาพของแฟนนะคะซึ่งส้มมองว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดอะไรที่แย่มากเพราะว่าดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งดีเพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดทอนในเรื่องที่มันไม่ดีลงไปประมาณนี้นะคะมาดูกันที่ ในเรื่องของพลังงานจากไพ่กันบ้างนะคะมีอะไรจะบอกชาวสิงห์นะคะขึ้นไพ่7ถ้วยนะคะ มันบ่งบอกถึงในลักษณะที่ชาวสิงห์ก็รู้นะว่าอาจจะมีคนเข้ามาหวังนะคะในเรื่องของความรักที่แบบไม่บริสุทธิ์ใจกับเราอะนะในบางคนหวังในเรื่องของแบบ ในเรื่องของตัวบางคนหวังในเรื่องเงินนะคะคือมันมีคนที่จ้องเอาเปรียบเราอะนะคะในเรื่องของการที่เข้ามาเป็นคนรักไม่ว่าจะใหม่หรือว่าจะเก่านะคะอันนี้ต้องระมัดระวังความเจ้าชู้หรือความสัมพันธ์ที่มันมีหลบๆซ่อนๆนะคะหรือการเข้ามาบอกว่ารักเราแต่มันมีเรื่องผลประโยชน์ซึ่งเอาจริงๆชาวสิงห์ดูออกนะ ชาวสิงห์ดูออก นะคะ The Magician ชาวสิงห์ดูออกหมดเลย นะคะว่าใครคิดยังไงกับเรานะคะเพียงแต่ว่าดูออกแล้ว ชาวสิงห์จะเอาตัวออกมาได้ไหมอ่ะเท่านั้นเองนะคะแต่ในเรื่องการทำงานในเรื่องอะไรแบบนี้ วางแผนค่อนข้างดีเลยนะคะผลกระทบมันก็อาจจะทำให้ ผลกระทบจากการที่เรารู้ว่าใครไม่บริสุทธิ์ใจกับเราในเรื่องความสัมพันธ์น่ะ ขึ้นไพ่ King of Cups หัวกลับมันอาจจะทำให้ ชาวสิงห์รู้สึกหงุดหงิด นะคะหงุดหงิดนะเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบอะนะคะแล้วก็ไพ่ The Devil หัวกลับเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเราแบบว่า มันทำให้เราหงุดหงิดแล้วมันส่งผลต่อการทำงาน ก็สักพักหนึ่ง <laughs> นะคะในบางความสัมพันธ์มันอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งเสน่ห์และความรักนะบางคนอาจจะมีเรื่องของงานเก่า นะคะหมายถึงว่าเจ้านายเก่าติดต่อเข้ามานะคะอยากให้เราไปทำงานด้วยมีงานเก่าติดต่อกลับเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะส้มมองว่าในเรื่องของงานและเงินดีมากขยันขันแข็ง นะคะแต่ก็ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคนรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาใหม่ๆ นะคะ ถ้ารู้ถ้าเอ๊ะ ก็อาจจะต้องป้องกันระวังนะคะอันนี้7ไม้เท้าขยันมากทำงานสม่ำเสมอขยันมากจริงๆนะคะแล้วก็ไพ่8เหรียญด้วยนะขยันขันแข็งแล้วก็ละเอียดรอบคอบมากขึ้นด้วยนะคะถือว่าแบบ เหมือนดูแลในเรื่องเงินในเรื่องงานดีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่ารู้แหละว่าใครเข้ามาเป็นยังไงแต่ว่าเราอาจจะไม่รอบคอบแต่ณตอนนี้พอมีบทเรียนเรารอบคอบทุกอย่างมากขึ้นประมาณนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นส้มมองว่าผลในเรื่องงานเงินดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของพลังงานโชคลาภนะคะที่ดาวศุกร์ส่งให้กับชาวสิงห์นะมีมาจาก Two of Wands นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นผู้หญิงนะคะที่อยู่ห่างไกลจากคุณอาจจะคนละประเทศคนละจังหวัดนะคะแต่เขาติดต่อกับคุณอยู่ตลอดเวลานะเป็นเลขที่เกี่ยวกับเขานะคะ The Lovers นะคะชาวมิถุนหรือคนรักคู่ครอง เพื่อนต่างเพศนะคะเพื่อนสนิทแบบนี้ก็ได้นะใครที่ไม่มีแฟนเนาะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนต่างเพศได้จะนำในเรื่องของโชคลาภมาให้ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ